เฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูล ยอมรับทัพลิเวอร์พูลมีปัญหาในการรับมือกับลูกตั้งเตะ ซึ่งสร้างความเสียหายกับทีมอย่างมาก พร้อมตั้งเป้าต้องพัฒนาในจุดนี้ให้มากยิ่งขึ้น ลิเวอร์พูลทำผลงานกระเตื้องขึ้นในช่วงเวลานี้ และทำให้พวกเขาสามารถขยับอันดับขึ้นมาอยู่ท็อป โฟร์ ได้สำเร็จ แต่หากเจาะลึกฟอร์มการเล่นอย่างละเอียด จะเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาในเรื่องการรับมือกับลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมเสียไปถึง สิบสอง ประตู ฟานไดค์เปิดใจว่า น่าเสียดายที่เราอาจเป็นทีมเดียวที่แทบจะไม่เคยทำประตูจากลูกตั้งเตะได้เลย และที่แย่กว่านั้นคือ เราเสียประตูจากจังหวะแบบนี้อยู่ตลอด เราเคยรับมือกับลูกตั้งเตะได้ดีมากๆ แต่จริงๆ แล้วเราเสียประตูเยอะมากจากจังหวะแบบนี้ และมันน่าผิดหวังที่สุด เราต้องพัฒนาในเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องการฝึกซ้ำ การซ้อม และการวิเคราะห์ นี่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องพัฒนาให้ดีขึ้น ผมมองว่าอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจังหวะเหล่านี้ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ไม่ได้อยู่ที่การเข้าปะทะครั้งแรกเลย แต่เป็นจังหวะสองต่างหากที่อันตรายจริง ๆ มันเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจหรือเปล่า ผมหวังว่าคงไม่ใช่นะ ถ้าเรื่องนี้อยู่ในหัวของพวกคุณ นักข่าว นั่นก็คงเป็นปัญหา แต่โดยส่วนตัวแล้วมันไม่ได้อยู่ในหัวของผม